Hello สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมนะครับ nonny GK Cast Gaming นะครับพบกับผมนะครับคุณนนท์อีกแล้วนะครับ อยู่กันในเกมของ Minecraft วันนี้เราจะมา สร้างประตู Nether ประตู Nether กัน แล้วเราก็ทำการใช้ Portal Link อะไรประมาณนั้นนะครับ วิธีสร้างประตู Nether นะครับ ของเกมมา <laughs> ของเกม Minecraft ก็คือว่าเราจะใช้บล็อกข้างๆอ่ะ สมมุติอันนี้เราต้อง อันนี้วาง obsidian อ่ะ ไอ้ฝั่งมุมเนี่ย ไอ้มุมข้างล่างกับมุมข้างบนเนี่ยใช้เป็นบล็อกอะไรก็ได้ ทีนี้เราวางแบบนี้ใช่แล้วใช่ไหมครับ มาขึ้นไปอีก 1 2 3 เอาบล็อกอะไรวางก็ได้ เอาดินวาง ผมเอาบล็อกดินวางนะ แล้วก็วางอีก 1 อีก 2 อันนี้เราก็วางต่อ แล้วเราก็จะ 2 3 โอเค เราก็จะทำการ คลิก โอเค ก็จะได้เป็นNether Portal ไปแล้ว นะครับ ต่อไปเหลืออีก 8 อันเราทำโต๊ะ enchant บางคนอาจจะสงสัย โต๊ะ enchant กัน เราทำโต๊ะ เราจะทำโต๊ะ enchant นะ ส่วนบางคนสงสัยว่าตรงนี้ทำอะไร กำลังปลูกข้าวอยู่ดี creeper มันมาตรงเนี้ย ตรงเนี้ย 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 พอดีเป๊ะเลย คลิปนี้ก็จะสอนไอ้นี่ Cobblestone Generator ก็ไม่สอน ไป มา เดี๋ยวสอนทำนี่ก่อน เราต้องไปที่เก็บของเรา หรือว่าหลัง คือ ลืมวันนี้เรามาติดป้ายชื่อก่อน มาติดป้ายชื่อก่อน วันนี้เราได้นะครับ มันมีคนชวนเป็นเพื่อนผม เขาจะติดตามผม คือ ภารกิจกรรมของเราเนี่ย อันดับแรก 1 กดไลค์คลิป 2 แชร์ไปที่ Facebook ของผมในเพจ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ เนี่ยผมจะทิ้งไว้ทุกคลิปแหละ คนที่ 2 ใน part ที่ 4 เขาก็คือ ชื่ออะไรนะ โอ้ ชื่อในเฟซของเขา ของ Facebook เขานะครับ มอสระ episode ที่ 4 ของฟองมอสระ นั่นแหละครับ ก็จะชื่อเขาในเกม ในเกม ชื่อในคือเขาใน Facebook โอเค เรามาพูดถึง Cobblestone Generator กัน อันนี้ก็เป็นเครื่องทำ Cobblestone Generator ก็คือว่ามันยืนแช่ ตรงนี้ยืน ตรงเนี้ยแล้วก็ตีหินแล้วก็เปิดสวิตช์อันนี้เพื่อให้มันปล่อย pickaxe นะครับ อันนี้ทำอะไรอันนี้ไว้เก็บหิน หินอันแสนจะโปร รัง โอเคได้2 stack เดี๋ยวจะ ทำตอนไม่มีใครก็คือว่าทำตอนแบบ ทำทีหลังอ่ะ พูดอะไรต่อนะตอนนั้นจะพูดอะไรนะ อ๋อ นี่การทำบางคนอาจจะเฮ้ยหายไปไหน คือเผลอตีทิ้ง เฮ้ยเผลอตีทิ้ง โอเคแล้วอันดับต่อมาครับเรา sugar cane มาก่อน64อันแล้วเราก็เรียง เราจะได้เป็น paper Excel ก็แบบ1 2 3โอเคนะครับ โอเค โอเคต่อมาเราจะทำอันนี้ ก็จะได้20ปุ๊บแล้วเราก็ทำอีก1เล่มได้ประมาณ22เล่ม แล้วทีนี้เราต้องเอาไม้มาทำเป็นสมุด enchant แต่ก่อนที่ทำ enchant เราต้องดู achievement ก่อนนะเราได้ diamond ปุ๊บ diamond to you คือต้องให้เพื่อนแต่เพื่อนไม่มีเราต้องไป nether แล้ว diamond ไป nether แล้ว diamond ไป enchant enchant แล้วก็ไป library อันนี้ overkill คือตีทีเดียวต้องตายตีใครก็ได้ทีเดียวตาย ตีแบบพวกซอมบี้แบบทีเดียวแบบบึ้มตายอะไรประมาณนั้น <coughs> นะครับ โอเคบางคนอาจจะแหลกกันนิดหน่อยก็ ถ้าแหลกก็ขออภัยกันด้วยนะครับ เพชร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  เผลอไปเจอเพิ่มมา ที่ผมไปเจอเพชรเพิ่มมานะครับ วิธีทำโต๊ะ enchant ก็จะใช้ diamond 2 obsidian อีก4แล้วก็บวกอีก1ก็จะได้เป็น enchant table พอได้ enchant table ปุ๊บเราจะสร้างกันตรงไหนดีเนาะ เราจะสร้างแบบ เปิดกลางแจ้งนะครับให้ทุกคนได้รู้ว่ามันคือโต๊ะ enchant นะเว้ย มันคือโต๊ะ enchant สร้างไหนดี สร้างตรงนี้ไหม ที่ชิคกี้บูชายันโอเคเดี๋ยว คือ 1.8 ขึ้นไปเนี่ยมันต้องใช้ lapis ในการ enchant เพราะว่า ใน 1.8 ขึ้นไปมันจะบอกเลยว่าเฮ้ยที่เรา enchant มันได้อะไรเฮ้ย ถ้าเกิดสมมุติคือ enchant มันไม่บอกอย่างเดียวนะ มันบอกแล้วมันจะแบบเขาเรียกอะไรสมมติเรา enchant ได้ unbreaking ถึง unbreaking 4 ใช่ไหมเรากด enchant ปุ๊บอาจจะแบบได้ efficiency อะไรประมาณนั้นเพิ่มประมาณนั้นนะครับ อาจจะได้ efficiency เพิ่ม ก็ไม่แน่ใจ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บโอเค จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ได้มา7โอเคได้ของ bookshelf มา7เดี๋ยวจะมาทำเพิ่มเดี๋ยวจะไปทำเพิ่ม 2 3 4 5โอเคหมดได้เวลอะไร เวล14ก็คือว่าจะต้องทำ เราต้องทำเพิ่มคือตั้งแต่ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ คือล้อมก่อนล้อมให้มันแบบเหลือแค่ตรงกลางอะตรงกลางอะให้เดินเข้าไป enchant เลย โอเคทำ anvil ต่อ anvil ไว้ทำอะไรเอาไว้เปลี่ยนชื่อดาบจาก iron sword เป็น sword ไอ้ ดาบสุดเจ๋งอะไรประมาณนั้นอะ ประมาณนั้นแล้วเราเดินเข้ามาข้างบนทำไม เก็บเนื้อที่เราฆ่าวัวไปเมื่อสักครู่ ซึ่งบางคนอาจจะมองมันโหด แต่ช่างมันเลยครับ วิธีทำ anvil ต้องใช้เหล็ก5อัน บล็อกเหล็กอีก3นี่ครับก็จะเอาบล็อกเหล็กไว้ข้างบน crafting แล้วก็วาง iron ingot แบบนี้ ใช้4อัน ช่างมันเถอะ คน anvil anvil will well I smell black ไม่ใช่นั่นบักติ๊กเกอร์ อ่ะเปลี่ยนชื่อ flint and steel นะเป็น ประมาณนั้น ใช่ โอเคมันก็เป็น flint and steel เหมือนเดิมอ่ะเราอยากจะเปลี่ยนดาบหรือเป็น pickaxe อาจจะเปลี่ยนที่ขุดจากตรงนี้เป็น pickaxe กะโหลกกะลาเอาอย่างนั้น นะครับ โอเคไป Nether กัน คือผมเสียวเหมือนแบบของไอเนี่ย ของพวกพี่ทูอ่ะของจุกุคัสเซิร์ฟเวอร์อ่ะนั่นแหละถ้าใครได้ดูจุกุคัสเซิร์ฟเวอร์ก็จะเห็นนะครับว่าตอนที่พวกพี่แกสร้างประตู Nether ก็อยู่กันอย่างนั้นเลย กด shift ไปก่อน เฮ้ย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  frame rate ขึ้นสุดท้าย frame rate ตก เหมือนเดิม รอ เกิดอะไรขึ้นแน่ ไม่มีการตอบรับจากเลขปอชีตน มันน่าอยู่ในตรงไหนสักอย่าง ปักทอส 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 ปักทอสไว้ก่อน เราอยู่ใน ที่ที่หนึ่งซึ่งเราไม่รู้ว่าเราอยู่ไหน แต่ต้องไปหา Nether Fortress อีก เฮ้เฮ้เฮ้ เราทำฟาร์มหินตรงนี้ที่นี่ดีไหม I don't know แต่ตอนนี้ขุดควอตซ์ก่อน ควอตซ์หายาก หินจะหายากเลย โอเค ถ้าเงียบก็ขออภัยด้วย enchant 30 ไม่อยากตายตอนนี้เลย ถ้าตายนี่แบบ เศร้า รวมทั้งหมดที่สาทำมาตั้งแต่ episode ที่1ยัน episode ที่4 4 5วะ4 4 4 มันได้สูญสลายหายไปกับพริบตา ข้อเสียของ Nether ก็คือไม่สามารถวางน้ำได้ นะครับ ใครไม่รู้ก็ ควรรู้ไว้ซะ ใครที่รู้แล้วก็ไม่ต้องมาพูดว่าแบบรู้แล้ว ทำไมจะสอนทำไม ไม่ใช่ คือผมสอนคนที่ยังไม่รู้ นะ แป๊บนึง มาครับเซิร์ฟเวอร์เหมือนว่าเซิร์ฟเวอร์มันจะ lag คือเครื่องผม lag เข้าใจไหม ที่คอมกากๆอยู่ ถ้าเปิดเซิร์ฟเวอร์แล้วตัวเองก็เล่นเนี่ยนะ แล้วบางคนเนี่ยมันมาเกรียนไง ตอนนั้นเล่นกับเพื่อนในเซิร์ฟอยู่ ทีนี้มันมาขอ add ปุ๊บ สักพักหนึ่งเริ่มเกรียนในเซิร์ฟครับ เรา ฆ่ามันรัวๆ เราแบบทำให้มันอะใช้คำสั่ง kill อะ kill ใส่มันอะ แต่สุดท้ายก็ kill ไม่ได้เพราะไม่รู้ทำไง สุดท้ายก็หนีออกจากเซิร์ฟเวอร์ไอ้พวกนั้นนะครับ อ๋อ Nether ประตู Nether ประตู Enter เอิมเอิมเอิม อ๋ออ๋อ อ๋อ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  อ๋อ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 โอเค ทางนี้ทางตัน frame rate 30 นั้นถ่าย60 60 บางช่วง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าควอตซ์มันตกลงมาได้ไง ก่อน อันนี้ Nether โอ้โห ควอตซ์อยู่ข้างบน โอเค ได้ควอตซ์มา 44 เท่าที่เราสามารถขุดได้ในณขณะนี้ นะครับ เลยดีกว่า ไปกลับ ผมไม่ชอบใช้ธนู เอาแต่กดไปอยู่นั่นแหละ ก็มี แปดนอนทำไมตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่มี ไม่ได้แบบนี้นะ สมมติว่า ไม่นอนก็คือ ตอนนี้ ตามตรงนี้ตามนี้ ไม่ เราจะออกสักที แต่เราเอาบล็อกเนี่ยมาวาง บังหน้า คนที่มองเห็นวัวเดินผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมา ก็ไม่ต้องตกน้ำนะไม่อยาก ขึ้น ขึ้นขึ้น โอเค ไม่เห็นโผล่ตรงไหนก็ค่อยหาตรงนั้น ไม่ต้องค่อย ของของผมไม่มี ไอ้ไก่ ที่อาร์ตมา ไม่ใช่ไหมไอ้ ที่อาร์ตมาหรือ หนึ่งสองสาม อัพอัพ ธนูก็ได้มา drop มาจากสเกล ก็ไม่ได้ขโมยจากใครมา วัวก็กว่าจะหาเจอนี่ไก่ยังพอแบบ พอไก่ยังมีอยู่ ไก่แถวๆนั้นอะแถวแบบหลังบ้านเราไปสัก หน่อยนึงอะ มันยังแบบ เวล20 unbreaking อัพ knockback เวล6 knockback ได้มาแล้ว คนสมัยก่อนนี่แบบ lapis ปัญญาอ่อน แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณใช้ ถ้าเกิดคุณเล่นใน 1.8 จะรู้ซึ้งเลยครับว่า lapis มีค่าแค่ไหนในสมัยนี้ โอ้ frame rate ลด เหลือ 20 กว่าเบอร์ เบอร์ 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 โอ้โห โอ้โห เฮ้ยวัว อยู่ไหนให้เราสักอันละวัว โอ้โห ขออันนึงกดให้4กันสุดยอดไปเลยครับวัวแต่ละตัว โรบีฟ โรบีฟเหมือนว่า frame rate จะลด part นี้อาจจะ lag หน่อย part นี้อาจ lag หน่อยนะครับ ขออภัยด้วย อภัยด้วย อภัย เก็บ จับ ตึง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  ทำเสียงเหมือนแบบคนปัญญาอ่อนอีกแล้ว ชอบทำไม่รู้ทำไม ไม่รู้ว่าเป็นอะไรคล้ายๆว่ามันเป็นไป ใช่ ก็ทำได้แค่7 8 9 ปึ๊บ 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 ปึ๊บปึ๊บ บางทีเราฆ่าวัวเราอย่าฆ่าให้หมดนะอย่าฆ่าหมดนะต้องทำอย่างไรหนึ่ง ไม่ดิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เฮ้ย9 9 9ต้องมีหนังวัว9 3 27 27อัน27อันโอ้ my god เหมือนว่ามันยัง part มันอาจจะสั้นไปหน่อยก็ขออภัยด้วย เดี๋ยวอาจจะไปหาของแร่อาจจะหาแร่เพิ่มเติม ทองเราเก็บไปก่อนอาจจะทำ power rail ไม่ก็กูเรียเปิลสู้มังกรประมาณนั้น ประมาณนั้นนะครับ Nether ยังไม่เจอ Nether Fortress ก็ ไม่เป็นไร เพราะนา44ภารกิจสำเร็จครับ ตั้งแต่เมื่อไหร่วะทางตั้งภารกิจทำอะไรไม่ใช่นะมันไอ้นี่เซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์ ก็ขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเอ้ยยังไม่จบยังไม่จบ จะมาสอน Cobblestone Generator นิดนึงนิดนึงขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึง ไอ้ Redstone Generator เนี่ยคือวิธีทำมันจะทำแบบนี้ Redstone ใช้1 2 3 4 5ใช้5อันถามว่าอันที่5อยู่ไหน อันที่5อยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับนั่นจะอยู่ตรงนั้นน่ะ ซึ่งมันจะทำหน้าที่อะไรไหม ใช้ repeater 1 torch อีก1 2 3ใช้3นะครับแล้วก็ lever อีก1ก็ ดูไปดูในสาระ Minecraft เอาเพราะว่าผม อัพไปแล้วอัพโหลดไปแล้วนะครับ ก็ส่วนการโหลด Minecraft บางคนขอมาว่าพี่ทำไง ถึงจะโหลดเกมได้บางคนที่แบบยังเริ่มเล่นนะเพิ่งเริ่มเล่นอะไรประมาณนั้น ก็ดู Let's Play ไปก่อน Let's Play ไปก่อนนะครับ ก็ นั่นแหละก็คือ Let's Play ของผม เดี๋ยวก็จะ ไม่แน่ว่าอาจจะซื้อคอม ใหม่ อาจจะซื้อคอมใหม่ก็ได้นะครับ ก็ขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามแชร์ subscribe กันด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ และทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย